วันนี้ก็พามาอัปเดตงานนะครับผมต่อเติมครัวบ้านสวนนะครับผม เป็นบ้านน็อคดาวน์ของลูกค้านะครับผม ก็อยู่ที่อำเภอพิมายนะครับผม โคราชนะครับ ก็มาไกลนะครับผม จากสุรินทร์เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็โครงก็ได้เชื่อมเหล็กไปแล้วนะครับผมทำหลังคานะครับผมเหลือแต่ยิงแผ่นนะฮะก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมทาสีดำเลยเป็นเหล็กกัมมันไนนะครับผม เนี่ยฮะตะข่ายก็ติดไปแล้วนะครับผม นะฮะผมอัปเดตงานครัวนะครับผม ตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่เลี้ยงเป็ดนะครับผมลูกค้าเป็นที่เลี้ยงเป็ด พอดีไม่ได้เลี้ยงแล้วก็ มาทำเป็นครัวแล้วก็ทำหลังคาตรงนี้ยื่นอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าฝนตกมามันจะสาด เข้าในตัวบ้านเลยนะฮะ เนี่ยนะครับผม ก็ต่อนะครับผม มันจะไม่ได้ฉากนะครับผมเพราะว่า ตัวที่เป็น ที่เลี้ยงเป็ดนะครับผมก็ มันเขาไม่ให้รื้อนะครับผมแต่เราก็เอาฉากในตัวบ้านของ บ้านน็อคดาวน์แค่นั้นเองนะครับผมให้ทำแบบนี้เอานะครับผมเพราะว่าไม่ต้องรื้อตัวนั้นนะครับผมมันจะเสียของด้วยนะฮะ ก็ กระเบื้องก็ได้ปูแล้วนะครับผมก็เหลือนิดหน่อยนะครับผม เหลือการเก็บเศษรายละเอียดแล้วก็ยาแนวนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการมุงหลังคานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กเข้าไป นะประตูเหล็กนะฮะ ก็เราใช้เหล็กเก่าด้วยเหล็กใหม่ด้วยนะครับผมเหล็กที่รื้อนะครับผมคลิปที่เคยลงไปนะครับผมเนี่ย รื้อจากบ้านน็อคดาวน์อีกหลังหนึ่งนะครับผมก็เก็บมาใช้นะฮะ เนี่ยครับผมอัปเดตงานให้ดูนะครับผม เนี่ยฮะก็ยังมีการเก็บสีอีกนะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวที่เชื่อม นะฮะผม ก็ เก็บสีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมตะข่ายนะฮะ มีการเชื่อมนะครับผม นี่ฮะ บริเวณข้างๆนะครับผมบรรยากาศดีนะฮะโซนฝั่งนู้นก็จะเป็นครัวนะครับผมครัวฝั่งนู้นแล้วก็มีห้องน้ำนะครับผม แล้วก็ระบบไฟต่างๆก็เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยนะฮะผมทีมงานบ้านลังน้อยมาติดตั้งนะครับผมมาติดตั้งแล้วก็ลูกค้าก็ให้ ทำครัวให้ด้วยเลยเพราะว่ามีทีมงานทำอยู่นะครับผมก็เป็นพวกผมเองมาทำกัน นะฮะเลยก็เพิ่มเติมไปอีกหน่อยนะครับผมพรุ่งนี้น่าจะจบนะครับผม ก็มุงหลังคาติดเชิงชายนะครับผมก็เก็บงานกระเบื้องนะฮะ ก็เสร็จทยาแนวก็จบนะครับผม นะฮะเป็นบ้านน็อคดาวน์บ้านสวนนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม นะพื้นที่ก็8 เมตรนะครับผมยาว8 เมตรเลยนะครับผมความกว้างอยู่ที่3 เมตรนะครับ เนี่ยฮะเป็น บ้านน็อคดาวน์สำเร็จรูปนะครับผมแล้วก็ มีการต่อเติมยืดออกมาอีกฝั่งนี้ก็จะมีการต่อเหมือนกันนะครับผมแต่ฝั่งนี้ก็ยังไม่ทำนะครับผมเดี๋ยวรอมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าสวนทั้งหมดนี้ก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ off grid ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีไฟฟ้านะครับผมการเชื่อมเราใช้เครื่องปั่นไฟในการเชื่อมนะครับผม นี่ฮะผมเป็นห้อง โถงใหญ่เลยนะครับผม มีประตูข้างหลังแล้วก็เข้าไปในตัวครัวนะครับห้องน้ำนะครับผม นี่ ฮะ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกหลังหนึ่งนะครับผมตรงนู้น ก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลืองานกระเบื้องนะครับผมแล้วก็งานทาสีแล้วก็ระบบ ติดระบบโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับผมแต่ยังไม่ได้ทำตอนนี้นะครับผม ก็ทำทีละขั้นตอนไปก่อนนะฮะ เสร็จหลังนี้ก่อนนะ นี่ฮะใครที่ต้องการ ทำครัวก็ คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับผมเรามีทีมงานจัดให้อยู่นะครับผมแล้วก็สนใจโซลาร์เซลล์นะครับผมก็คอมเมนต์ได้เลยใครที่ไม่มีไฟนะครับผมสำหรับคนที่อยู่บ้านสวนนะครับผม นี่ฮะ บรรยากาศข้างๆนะครับผม พื้นที่นะฮะ สวยงามเลยนะครับผม เนี่ยครับ ก็โซนห้องน้ำนะครับผมก็ไม่ได้มาทำนะครับโซนห้องน้ำเป็นช่างอีกชุดหนึ่งนะครับผม อันนี้แต่เราก็มาทำแค่โซนฝั่งนี้แล้วก็งานโซลาร์เซลล์นะฮะ ก็เลย คนละอย่างกันนะครับผมฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับผม ออกแบบคนละอย่างกันนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ